สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีผานพรวนมือสองนำเสนอกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นผานพรวนมือสองสภาพสวยนะคะ สินค้าจากบริษัท เค เค เกษตรจักรกลบ้านโป่งนะคะ เป็นผานห้าใบยี่สิบนะคะ เป็นผานพรวนนะคะสำหรับรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้นะ มือสองสภาพสวยเดิมมากๆค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับผานพรวนนะคะ นี่ค่ะ จากบริษัท เค เค นะคะ มือสองสภาพสวยเดิมนะคะ ใบดีสีสันเดิมพร้อมใช้พร้อมไถกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับผานพรวนพวงนี้นะ เดี๋ยวหนูวัดขนาดใบให้ชมนะคะ ตัวนี้เป็นมือสองสภาพสวยมากๆนะคะ ใบดีสีสันเดิมนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ นี่ค่ะ สวยเดิมมากๆนะคะ ตัวใบค่ะ เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้นะ อยู่ที่ กึ่งกลางนะคะ ก็เกือบเต็ม ยี่สิบ นิ้วเลยนะคะ ตัวนี้นะ มือสองสภาพสวยมากๆค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่เนาะ ผานพรวนนะคะ ห้าใบใบยี่สิบนะคะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พวงนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ถูกใจสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะ สอบถามสั่งซื้อได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ นะคะ ขอบพระคุณค่ะ